เนาะ
บักใหญ่เขียวได้บ่น้อบัดนี้
โอ้ยจังซี่เลยพี่น้องเลย
จุ่มหลายๆพอ อืม
นะเอาตัวเอาตัวเลยครับผม นะ โอ้ยมาเด้อครับมาเด้อ
ค่ะ อ้าว
อื
อืม
ม
เป็นไงเจ้า
อืม
เป็นเนอร์วันนี้ ซอสแดงเกาหลีเจ้า
หวานขนาดเลยครับโอ้ย สวัสดีครับพี่น้องป้องไปสู้ขู่สุขคนครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องไปสู้ขู่สู้คนครับผม
ค่ะ พ่อแม่พี่น้องเจ้าวันนี้
ป๊า ดมื้อนี้พี่น้องเอ้ยลงทะเลอีกแล้วครับผม โอ
หอยจ้อบเจ้า
ย
หอยจอบยักษ์เฮาเนาะ
หอยบักจอบพี่น้องเบิ่งบักใหญ่ๆเลยพี่น้อง <laughs> นี่พี่น้องกาบบักใหญ่ๆเลยใหญ่กว่าฝ่ามือว่าแม็กอีกเอ้า
ใหญ่เลยเจ้า
โอ้ยหอยยังมันใหญ่แท้พี่น้อง
วันนี้เนาะเฮาซาชิมิสดๆเจ้า
เอาแบบสดๆเลยพี่น้องจากทะเลมาวังยานี่นะพี่น้อง
นำเสนอเจ้า กิมจิ
โอ้นะโอ้
ตัวนี้เป็นกิมจิอัน
ย
ต้นต้นไอ้หยังก่อ
ต้นผักกาดพี่น้อง
ต้นผักกาด
ผักกาดเขียวเกาหลี
ผักกาดคล้ายๆผักกาดขึ้นผักกาดขึ้นบ้านเฮาแต่ว่าต้นมักง่ายแล้วก็เฮ็ดกิมจินี่แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย
ครับผม เอาเอาชาวอม จัดการพี่น้องมันขนาดแบบสดๆเลยพี่น้องมันนี่
พี่น้องเอ้ย
สดกว่านี้มันมีอีกแล้วครับ
ซีฟู้ดเจ้า ค่ะพี่น้องเอ้ย
ปาดโถ
ดึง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 
โอ้
ซีฟู้ดกันแล้ว
ยสดๆเลยครับผมนะ อืม
อืมอืมหวาน
โอ้นะหวานจะจ่อยไปท่านพี่น้อง
อืม ซีฟู้ดเข้ากันเจ้า
มาแม็กมึงกันได้ป่ะเนี่ย
อืม
เอาไปเอาซี่เลยครับ เนาะ
บักใหญ่เขียวได้บ่น้อบัดนี้
โอ้ยจังซี่เลยพี่น้องเลย
จุ่มหลายๆพอ อืม
เนาะเอาตัวเอาตัวเลยครับผม เนาะ โอ้ยมาเด้อครับมาเด้อ
พอ อ้าว
อื
อืม
ม
เป็นไงเจ้า
อืม
เป็นเนอร์วันนี้ ซอสแดงเกาหลีเจ้า
หวานขนาดเลยครับโอ้ย
นัวๆยั่วๆเจ้า
โอ้ สุดยอดครับ
พี่น้องเอ้ย
อืมมีฮอตซอสแดง
อืม
ซอสแดงซาชิมิเกาหลีพี่น้อง อันนี้ก็เด็ดขึ้นกันครับ
เด็ดเจ้าเด็ดเด็ด
เนาะกิมจิเฮาโอ้ยพี่น้องเลย กิมจิมากอย่างซี่เลย
อื้อหือ
อืม อืม
ตัวนะจ๊ะ แก้มด้วย <coughs> พริกหยวกเจ้า
ครับ อลังการพี่น้องเลย อืม
เข้าทานเนาะบางเนาะ
อืม อืมพอยขนาดครับ
<laughs>
กึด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 เลยโอ้หัวเคยกินพี่น้อง เสียบด้วยครับเดี๋ยวว่า
อืม
นะ ใช้กับกระเทียมพร้อมมึง
โอ้กระเทียมเป็นหัว
นะ โอ้เห็นได้กินได้วันนี้พี่น้อง
ค่อยๆค่อยๆมันยังดินอยู่มันแบบมันดิบ
โอ้ อย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้น
<laughs> อ่ะตัวนี้จ้ะ
อืม
อายุจ้ะตัวนี้โอ้ย พี่น้องเอ้ยน้ำจิ้มสองแบบ
อืม
อันนี้ก็กระเทียมเจ้า ใส่กระเทียมเป็นหัวพร้อมเจ้า
อืม เด็ดเด็ดพี่น้องโอ้เมนูเนี่ย
อืม
สุดยอดเลยครับผม
กรึบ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 
อืม
ตัวนี้หวาน
ลองห่อให้กิมจิเบิ่งพี่น้อง
นุ่มๆหวานๆตัวนี้กรึบกรึบ
นะ เพื่อพี่เพื่อน้องเด้อครับนี่พี่น้องเลย
อือ
ใส่กับซีฟู้ดครับนะ
แซ่บเนาะ
อืม
เข้ากันเจ้า
เรื่องขนาดครับผม
เอามาห่อพัก
อืม
พัด
ปาด
ชิ้นเอฟ
อันนี้โตเดียวได้พี่น้องโตมันง่ายเลยพี่น้องเนื้อมันโอ้ย หลายขนาดเลย อือหือพี่น้อง
ห่อพักกินเลยดูพี่น้องเอ้ย
สุดยอดครับสุดยอดนะ โอ้
อืม
น้ำจิ้มซีฟู้ดเรา อืม
ตัวนี้มันก็แซ่บว้าว มองใดมันนอนเนี่ย อย่างไร
ไข่หลังบ่
<laughs> ใครหลัง
หรือว่าตัวเดียวอันเดียวพี่น้อง เข้ากับบุ้งหูเนาะอืมลองดูสอม โอ้ละ โอ้ โห
โอ้กรึบกับกรึบกับ
เป็น โอ้ว้าย
มันเหมือนข้าวปั่นไม่ดี
ล่ะ นี่ก็แม่ได้พี่น้องมาแบกลองกันนะ ตัวเดียวอันเดียวบ่คนไทย อืม
มันสิแซ่บคนละอย่างจ้ะตัวนี้มันจะกึดๆจังหน่อย ตัวนี้สิอันละมุนนุ่มลิ้น หวานๆจังหน่อย
มาโถ
อื้อหือ
ปลากิมจิไหม กิมจิมันจะขึ้นดังพี่น้อง เพราะฉะนั้นบ้านเฮาผักกาดหินครับมันหินขึ้นดังไหม แค่วาซาบิ <laughs> สุดยอดเลยนี่เข้ากันขนาดเลย โอ้โห นะพี่น้อง มันหินขึ้นดังเลยครับ โอ้ยอันนี้โลโลนึงมันไม่ได้ถือเลยพี่น้องเลยซื้อเอานี่ ทั้งสี่เลยครับ โอ้ย
อืม
อืม อืม
อ๋อ
ผักกาดกิมจิโลโลนึงบ้านเท่ากับ สามสี่ร้อยบ้านเท่าเลยพี่น้อง แม่นอยู่เกาหลีมันมันยังสิถือบ่แม่นได้พี่น้องแพงคือกันครับ
ตามค่าครองชีพเนาะ
ครับผม
แต่ว่ากิมจิเกาหลีนั้นมีหลากหลายพี่น้องเอ้ย
มีเบิด มีทุกกิมจิเลยเนาะ ผักพริกยังให้กิมจิเลย
<laughs>
อืม
อย่า ทั้งหนาทั้งอวบพี่น้องเอ้ย
อืม
ดำน้ำจักหน่อยพี่น้องเอ้ย
มันจะเหมือนมันจะเหมือนเห็ดนะ แต่
อืม
แต่มันจะ เขาเรียกอะไร พลอยๆนะ
<laughs> บางอารมณ์คล้ายเห็ดแต่แน่น
กรุบๆเลยแน่นเลย
ถ้าหนูอันสาอ้อมนี่เคยกินสุกเด้
อืม
น่าจะเนื้อปลากับบ่เชิงเนื้อไก่กับบ่เชิงนี่นะ
พี่น้องเอ้ยบอกจังซี่เลยครับผมพูดอ่ะโอ้
อือหือ
ย ให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ
อือหือ น้ำซีฟู้ดเขาละ
พูดนะ โอ้ย พูดนะ
ยกเลยสองโอ้มีหอยกระเทียม
พูดนะ เอาแบบจังซี่เลยครับโอ้ย
สาวออมเบิ่งดูอันนี้
อ
อ้ยา
ื ม
อือหือ
อืม
เอาพักเบิ่งดูจ้ะ
อืม
เอาพัก ซอสแดง
อืม กิมจิบ่ใช่บ่ครับ
อืม จีไว้แก้ม
ตำที่ดังบ่โอ้ย สุดยอดพี่น้องเอ้ยสาวอมโอ้ยพูดนะ
อืม ข้าวเหนียวเต็มปากแล้ว คำบักง่ายพี่น้อง อืม
แบบสดๆทันทีเลยครับ
น้ำมันออก <laughs>
อันนี้บัวข้าวด้วยครับจะบอกให้ ไม่ไม่กินข้าวเลยเนาะจอม
คือตัวอัน ข้างในมันใส่มันจะมีเหมือนเหมือนจังหน่อยครับ
เจ้าบัวข้าว
นิดหน่อยนิดหน่อย มะพร้าว
ถ้าข้าวกินเมื่อไหร่หรอกครับอันนี้บัวข้าวเยอะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันนะเจ้าเป็นกำลังใจให้กันเจ้าคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะเจ้าพี่น้องเอ้ย
ครับผม
ทั้ง YouTube ทั้งเพจนะเจ้าบ่าวแม็กพากินเจ้า
<laughs> อืม ก็แดงครับครับ
เข้ากันเนาะ ป๊าด
ข้าวแดงได้กัน เหมาะขนาดเลย
ด้วยกัน
อืม
อืม
ขาดบ่ได้ไม่กิมจิพี่น้อง อืม
กินน้ำข้าวก็แซ่บแซ่บพี่น้อง
อ่ะ
อือหือ
หาของกินแซ่บๆมาแล้วกัน เอาละ
ป๊าด สองคนก็กินบ่ไหวแล้วพี่น้องเอ้ย
อืม การพักครับผม
โอ้น้ำน้ำ
ป๊าด ว่ะ ป๊าด
อืม อืมตามกระเทียมด้วย
เหมาะขนาดครับ เอ้า
อืม
นะ
ก็กระเทียม <laughs> สู้ซ่าขนาดจะ
เออ
อืม
อืม ของแซ่บของ
เจ้า
ว่ะ
ป้าขออนุญาตกินต่อกันพี่น้องเลยคลิปมันสิยาวเกินไปเจ้า
ครับผม ครับผม
สำหรับวันนี้เราสองคนทั้งสาวออมและบ่าวแม็กต้องขอลาไปก่อนนะเจ้า
ครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมเด้อพี่น้องเด้อ
เจ้าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับพบกันคลิปหน้าพี่น้อง บ๊ายบาย